สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะหลังจากที่ห่างหายไปแป๊บหนึ่งนะฮะอ่าและในวันนี้ก็กลับมาแล้วนะฮะซึ่งวันนี้เราอยู่กันในเกมประเภททีมนะครับ ระหว่างคุณ Vodka Marine นะฮะที่เล่นเป็น Terran สีแดงนะครับอยู่ฝั่งบนนะจับมือกับคุณ Next เป็น Terran สีน้ำเงินนะครับผมส่วนทีมงานฝั่งล่างนะฮะ Protoss สีชมพูนะครับใช้ skin อีฮันรีซะด้วยนะคุณ Pretty Fly นะฮะอ่าส่วนตรงนี้นะครับคุณอะไร Chance Final นะฮะ Chance Chance Final เออนะฮะอ่ะอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Reclamation แอล อี นะซึ่งเป็น map สำหรับเล่นทีมประเภท สองสอง นะเป็น map ที่เอ่อยังอยู่ใน Ladder Season ปัจจุบันนี้นะฮะอ่า Ladder ประเภททีมเลยนะครับไม่ใช่ Ladder ประเภทเดี่ยว <laughs> อ่ะเอ๊ะแต่ว่าเออประเภทเดี่ยวมันไม่มีนี่หว่าลืมไป <laughs> อ่ะก็มาดูกันนะว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ หลังจากที่เราดูเกมเดี่ยวกันมาหลายเกมแล้วนะของ StarCraft 2 นะอ่าเราก็มาดูเกมประเภททีมกันบ้างนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็น StarCraft 2 โหมดปกติเลยนะไม่ได้ไม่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 ใช่ลง mod นะอ่าไม่ได้เล่นผ่าน mod นะอ่าเกมประเภททีมแต่ว่าทีมงานฝั่งบนนี่โอ้โหผมว่าทำ zone control สนุกสนานแน่นอนฮะเพราะว่าเป็น Terran กันทั้งคู่เลยนะครับผมส่วนฝั่งล่างนี่ก็ฝั่งล่างนี่ฝั่งสีฟ้าคุณ Chance Final นี่ก็จะลำบากอย่างหนึ่งนะตรงที่เขาขยาย creep ได้ไม่เต็มที่นะเพราะว่าต้องเผื่อพื้นที่ให้กับเพื่อนตัวเองด้วยนะคุณ Pretty Fly นะอ่านะครับผมมี Spawning Pool ก็กำลังมานะน่าจะเล่น Hatch Gas Pool ตามปกตินะครับของฝั่งสีสีฟ้านะส่วนสีชมพูตอนนี้ก็กำลังสร้าง Cybernetics Core นะฮะแต่ว่ามาลง base สองไว้ด้วยนะคือผมชอบ skin นี้อย่างหนึ่งนะตรงที่มันดูมีความไม่ใช่อาถรรพ์สิเขาเรียกว่าอะไรนะลึกลับเออจะพูดคำว่าอาถรรพ์ <laughs> ไม่ใช่นะมันดูลึกลับมันดูมันดูล้ำเทคโนโลยีมากๆเลยประมาณนี้นะฮะ <laughs> อ่ะส่วนตรงนี้ว่าไงครับอ่าฝั่งสีน้ำเงินอ่ามาช่วยเพื่อนนะฮะเคลียร์ probe ไปได้นะครับแตกบึ้มไปเรียบร้อยนะตรงนี้ base สองก็กำลังมากันนะครับผมทั้งสองท่านนี้นะฮะ Unbuildable Bricks อืมโอเคหลายๆคนอาจจะไม่รู้นะว่าทำไมตาม map ต่างๆเขาถึงชอบวางก้อนอิฐก้อนหินอะไรไว้ทาง ramp บนนี้นะฮะสาเหตุก็มาจากการที่ Protoss ในช่วงแรกๆของเกม StarCraft 2 เนี่ยนะชอบเล่น Cannon Rush กันนะครับวาง pylon ตรงนี้แล้วก็เปิดป้อมปืนมาอย่างนั้นอย่างนี้ทำให้ฝั่งคู่ ทำ <coughs> ให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่สามารถที่จะสร้าง unit ลงมาต่อสู้ได้ง่ายๆนะเขาก็เลยวางกันไว้อย่างนี้เลยนะ นั่นแหละครับ ซึ่งตอนนี้ ฝั่งสีชมพูก็ลง Forge นะฮะ ส่ง Probe เข้ามา scout แล้วก็บึ้มไปอีกหนึ่งตัวนะ เออผมชอบ skin นี้อย่างหนึ่งนะ เวลา unit มันตายแล้วแบบเศษซากมันกระจุยกระจายสะใจมากเลยนะฮะ กับอีก skin หนึ่งอ่ะ skin Forge skin Forged ใช่ไหมออกเสียงถูกอย่างนะเออที่เป็น skin ของไอ้ skin set ของ Tal'Darim เนี่ย อันนี้ก็ กระจายตัวดีเช่นกันนะ พวกเศษซากนะฮะระบบ Ragdoll แบบสุดสะใจมากๆเลยนะฮะ อ่าฝั่งสีชมพูนะครับ เปิดเป็น Oracle นะ จังหวะนี้แล้วสีฟ้าเขาว่ายังไงครับ โอเค Speedling กำลังตามมานะ ฝั่งสีน้ำเงิน โอ้ Widow Mine กำลังมานะฮะ แล้วก็สร้างเป็น Liberator ด้วยนะ ในขณะที่ฝั่งสีแดงนี่จะเล่น เอ่อ Hellion นะ มาแล้วนะครับ ตรงนี้ว่ายังไงฮะ Supply Depot โอเค อ่านว่า Depot นะ ไม่ใช่ Deport นะต้องบอกไปบ่อยนะฮะ Rocks แล้วก็วางบังเกอร์กัน base สองไว้ด้วยนะครับ ตรงนี้ว่าไงฮะ Starport ฝั่งสีแดง อ่า Liberator เล่น Liberator อย่างนี้แสดงว่าชัดเจนนะฮะ ก็คือจะ เล่นเกม Harass นะครับผมนี่ เปิดมาอย่างนี้เลยนะฮะ ฝั่งสีฟ้าก็ขยาย base สามแล้วนะครับ ตอนนี้ว่าไงครับ ฝั่งสีชมพูมี Adept อยู่หนึ่งคนยืนเฝ้าหน้าบ้านฮะ ตรงนี้ครับ ส่ง Oracle เข้าไปจีตัวเก็บแร่นะฮะ ได้ไปหลายตัวเลยมั้งเนี่ย แต่ว่าฝั่งสีแดงนี้อพยพส่วนใหญ่ออกได้ทันนะอ่ามาอยู่ที่ base สองนะครับ แล้วตรงนี้ว่าไงครับ มีอะไรกันไหมไม่มีนะ Marine อยู่ในบังเกอร์ตรงนี้นะครับ บังเกอร์มันยิงไม่ถึงนะ โอ้โหแล้วตรงนี้ Oracle ชิลเลยนะ โอเค Energy หมดเรียบร้อยนะครับ แล้วตรงนี้ว่าไงครับ มีการส่ง Zergling เข้ามาด้วยเช่นกันนะอ่าฝั่งสีฟ้า ping อะไรครับเนี่ย อ๋อ Liberator กับ Phoenix ใส่กันนะ ตรงนี้ Liberator ไม่สนใจแล้วครับ ยิงตัวเก็บแร่ก่อนนะครับ ได้ไปหนึ่งตัว นะครับ ได้ไปสองตัวไม่ได้นะอ่าได้แค่ตัวเดียวนะ โอ้โห เจอ Phoenix รุมกระหน่ำยิงสองลำ ไม่ไหวนะฮะอ่าและในขณะเดียวกันว่าไงครับ Hellion เข้ามานะฮะณจุดนี้ มายิงตัวเก็บแร่นะครับ แต่ว่าฝั่งสีฟ้านี่มีเอ่อ Zergling คอยกันบ้านไว้อยู่นะ ก็ยังดีนะครับอ่าแล้วจังหวะนี้ Oracle ยังอยู่อยู่เลยครับเนี่ย ผมนึกว่าพังไปแล้วนะ โอ้โหอ้าวแล้วมาตรงนี้อ้าวเจอไวกิ้งอีกนะครับ โอ้โห แล้วว่าไงอ่าหนีได้อยู่นะ Oracle มันบินเร็วกว่าไวกิ้งอยู่แล้วนะครับไวกิ้งตามไม่ทันแน่นอนตรงนี้ Liberator มาอีกลำหนึ่งโดน Phoenix สอยร่วงบึ้มไปแล้วนะครับ ไม่รอดนะฮะจังหวะนี้ โอ้โห มาแบบรวดเร็วอลังการสุดๆเลย นะครับแล้วตรงนี้ว่าไงครับฝั่งสีน้ำเงิน บวกหนึ่ง damage กำลังมานะหนึ่งเกราะบวกหนึ่งเกราะของทหารราบด้วยนะครับส่วนฝั่งสีแดงตอนนี้ก็ นะครับสร้าง production เพิ่มเติมนะฮะ barrack เพิ่มอีกสองหลังโอเคแสดงว่าจะเล่น bio เป็นหลักนะฮะ ตรงนี้ Factory ต่อ Tech Lab น่าจะสร้างเป็น Siege Tank ออกมานะจังหวะนี้ ตรงนี้ไวกิ้งมาแล้วส่วนฝั่งสีชมพูตรงนี้ว่าไงครับ base สามก็กำลังมานะฮะ เออพูดถึงแล้วทำไมเขาไม่มาขยาย base สามตรงนี้ เหมือนอยากจะต่อฐานขึ้นมาบนนี้กันนะ ตรงนี้ Zergling เข้ามาอีกฝูงหนึ่งนะครับ มาที่ base สองของฝั่งสีแดงไม่เข้านะครับ ขึ้นมาตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินยก supply ขึ้นไม่ทันนะครับ Zergling ไหลเข้าไปที่แนวแร่ตรงนี้ siege tank ออกมาแล้ว แล้วยังไงครับ กันได้ไหมไม่ทราบแต่ที่นี้โอ้ฝั่งสีชมพูส่ง Phoenix เข้ามาแจมนะครับผม อือแต่ว่าเจอป้อมปืนยิงไล่ออกไปก่อนนะจังหวะนี้ Zergling ก็ถูกเคลียร์เป็นที่เรียบร้อยหรือยังถูกเคลียร์แล้วเหลือแต่ Phoenix นะครับ จังหวะนี้ ฝั่งสีน้ำเงิน เอาไวกิ้งวิ่งตามอ่าไม่ทันนะ อ่าให้มันประจำบ้านไปไปอย่างนั้นเลยครับ ส่วนไวกิ้งไม่ใช่ไวกิ้งไอชื่ออะไรนะ Phoenix นะครับ ก็บินออกนะ โอเค ตรงนี้โอ้ฝั่งสีชมพูลง Stasis Ward ไว้เลยนะครับ กับดัก Stasis นะฮะ base สามมาแล้วนะครับผมฝั่งสีชมพูนะ โอ้แล้วตรงนี้มี shield battery โอเค วางป้อมปืน ตามสูตรเป๊ะ ตรงนี้ว่าไงครับ ฝั่งสีโอ้สีฟ้าลง hatch เพิ่มอีกสองนะฮะ อะไรนี่ Baneling Roach Warren โอเค ฝั่งสีฟ้าเล่น น่าจะเล่น Roach Ling Bane นะ อืมถ้าสร้างเปิด tech มาอย่างนี้นะฮะ ส่วนฝั่งสีแดงตรงนี้ โอเค barrack เน้นๆ อย่างเยอะเลยนะฮะ ตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินก็รู้สึกว่า supply block นะฮะ อ่ากำลังสร้างอยู่นะครับ supply depot นะกำลังมา ตรงนี้ว่าอย่างไร base สามก็ยังปลอดภัยนะ คือจะแปลงร่างเป็น planetary fortress เลยนะครับ base <coughs> base นี้นะครับ แล้วฝั่งสีน้ำเงินอ๋อโอเคนึกว่าจะลง base สี่ต่อนะฮะ ยังนะครับ ยัง แต่ว่าอับอับทุยโอ้ยลิ้นพันกันขอไปนะ แบบ อาการที่แก้ไม่หายนะอ่ะรับทหารขึ้นยานมาสองลำนี้นะครับ จะไป drop ตรงไหนเอ่ย น่าจะ หลังแนวแร่ตรงนี้แล้วมั้งอู้แล้วฝั่งสีชมพูมีการเอา Phoenix มาคุมพื้นที่ไปเลยนะ อืม อย่างนี้ยานขนส่งเข้ามาก็โดนยิงนะเนี่ย ตรงนี้ว่าไงครับ ฝั่งสีฟ้า อ่า ยิงหินเปิดทางนะครับ อ่า เป็น Roach skin อ่า Primal นะ <laughs> Primal Zerg นะ ตรงนี้ base สาม base สี่นะ ของฝั่งสีชมพูก็กำลังมานะครับ โอเค ขยาย creep ลงมานะจุดนี้ แต่ว่าถ้าคุณเล่นกับเผ่าอื่นเนี่ยคุณต้องสื่อสารกันดีๆนะเรื่องการขยาย creep นะครับไม่ใช่นึกอยากจะวางก็วางนะ ตรงนี้ไว้ครับ เอ้า แล้ว Phoenix ไปไหนครับ Phoenix มาอยู่นี่ เอ้า บินสวนกันเหรอครับ โอ้โห ฝั่งสีน้ำเงิน drop Marine ลงมาเลยนะครับผม มีทั้งโล่ทั้ง stim นะฮะ อย่างเดือดเลยนะจังหวะนี้ ตรงนี้ว่าไงครับ เอ้า Robo มาแล้วนะครับกำลังสร้างเป็น Colossus ออกมาสองตัวนะฮะ แล้ว Phoenix ยังไงครับ ก็ต้องมาตามเก็บงาน โอ้ยิง Pylon แตก Robo ดับไปหนึ่งหลังนะฮะ อีกหนึ่งหลังก็ กำลังสร้าง Colossus ออกมาอยู่นะครับ แล้วก็ออกมาแล้วแต่ยังไม่ได้ทำ damage อะไรเลยนะ เพราะว่า Marine โดนเก็บไปหมดแล้วนะ มี Immortal อยู่สองตัวนะโอเค แล้วตรงนี้ว่าไงครับ อ่า อีกลำหนึ่งมา drop ที่ base ของสีฟ้านะครับ มา drop ที่จุดเกิดเลยนะฮะจังหวะนี้ Infestation Pit กำลังมานะครับ ฝั่งสีฟ้านะ กำลังจะขึ้น tier สามนะครับ แล้วตรงนี้ โอ้โห Ravager เป็นฝูงเลยฮะ อย่างเยอะเลยครับ เรียบร้อยครับ Marine แตกยกฝูงนะฮะ โอ้โห แล้วตรงนี้ยังไง ตามเก็บ Overlord ฝั่งสีฟ้าบึ้มไปแล้วนะฮะ supply เกือบจะบล็อกนะฮะ อ่า และในขณะเดียวกันนะครับ ฝั่งสีฟ้าเขาก็ลง Lurker Den ด้วยนะครับ Evo Chamber มาสองนะ โอเค ตรงนี้ Hydralisk Den Research Speed Hydra กำลังมานะฮะ Speed Hydra แล้วก็ อะไรสักอย่าง อะไรนะ เพิ่มระยะยิง เออ ตรงนี้ โอเค เพิ่มระยะยิงให้กับตัว Colossus ว่าแต่มันอยู่ไหน แต่ว่าตรงนี้เนี่ยปะทะกันอย่างอลังการเลยครับผม โอ้โห มี Phoenix เข้ามาแจมด้วยนะ เรียบร้อยครับ ฝั่งสีแดงนี่บุกโจมตีไม่ได้เลยนะ ตรงนี้ไว้ยังไงครับ อือหือ เข้ามาอีกทัพหนึ่ง ไม่ไหวนะฮะ เจอ Ravager ต้องดึงออกแล้วในขณะเดียวกันฝั่งสีน้ำเงินก็เข้ามาที่ base สาม base สี่ของฝั่งสีชมพูนะฮะ สีชมพูยังไงครับ Phoenix เข้าไปปะทะยากเลยครับ ตรงนี้เอา Nexus บึ้มไปแล้วนะฮะ อ่า มี Siege Tank ยิง Pylon อยู่นะครับ โอเค ฝั่งสีฟ้าลงมาช่วยได้แล้วนะวันนี้ Colossus จัดการเลยนะครับ เผา Marine เลยนะฮะ แล้วตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงิน โอ้เขามีไวกิ้งมาด้วยตั้งสามลำนะฮะ อือหือ เรียบร้อยครับ ตายนะฮะ ยกฝูงเลยครับ ศูนย์สลายกลายเป็นเถ้าถ่าน และในขณะเดียวกันฝั่งสีแดงก็เข้ามาที่ base สี่นะฮะ ของฝั่งสีฟ้านะครับ ตรงนี้ก็ต้องขึ้นมากันอีกแล้วนะฮะ เออ Colossus Colossus นี่มันมีความสามารถอย่างหนึ่งคือ อ่า มันสามารถเดินข้าม unit ตัวเล็กได้นะ พวก unit ตัวเล็กๆนี่สามารถที่จะ อ่า เดินเขาเรียกว่าไง ลอดใต้เท้ามันได้นะ นี่อย่างที่เห็นเลยนะครับ โดยที่มันไม่ชนกันนะ อู้ Hydralisk เออ skin skin นี้แล้วเล่นเป็นสีฟ้านี่มันดูดุดันมากเลยนะ อ่ะ คราวนี้นะครับ ทีมงานฝั่งล่างจะบุกโจมตีบ้างนะครับ แล้วยังไงฮะ จังหวะนี้หย่อนลงไป เหมือนจะตีหินเพื่อเปิดทางให้มันกว้างๆนะครับ แต่ไม่ได้แล้ว จังหวะนี้ฝั่งสีแดงกด stim ไล่อัดเลยนะครับ ฝั่งสีฟ้าต้องถอยก่อนนะครับ แล้วคุณจะถอยทำไมครับเนี่ย มีทราบแต่ที่แน่ๆนะครับ จังหวะนี้ อื้อหือ เข้ามาที่ base สี่ของฝั่งสีน้ำเงินด้วยนะฮะ เขาน่าจะไม่รู้ป่ะว่าตรงนี้กำลังลง base อยู่ <laughs> แต่ว่าที่แน่ๆครับฝั่งสีฟ้า อุ้ย อื้อหือ เสียหายหนักบึ้ม เรียบร้อยครับ Ravager เหลืออยู่สองตัวนะ Hydra ตัวนี้ไม่รอด ไม่ครับ Marauder เกือบตายนะฮะ จังหวะนี้ ฝั่งสีชมพูดึงออกมานะจุดนี้ก่อนนะ ส่วนฝั่งสีฟ้าก็อยู่ตรงนี้ อ่า base นี้เก็บแก๊สม่วงนะ อืม โอเค ก็จะได้ปริมาณทรัพยากรแก๊สที่เยอะกว่าแก๊สเขียวนะ และตอนนี้ฝั่งสีแดง จะไป drop ที่ที่ที่ไหนครับ มาเจอ base นี้ อ้าว drop เลยครับ เรียบร้อยครับ จังหวะนี้ และในขณะเดียวกันอะไรครับเนี่ย ping ทำอะไรครับ ไม่ทราบแต่ที่แน่ๆฝั่งสีฟ้า cancel ได้ทันนะครับ เกือบจะเสียตังค์ทิ้งเฉยๆนะ แล้วตรงนี้ฝั่งสีชมพูเรียกเดือดทุยเรียกยานแม่นะฮะ ยานแม่ โอ้โห เรียก carrier มาด้วยนะฮะ สองลำนะครับ พูดถึงแล้วแล้ว Fleet Beacon อ๋ออยู่นี่ โอเค อ่ะ แล้วตรงนี้ว่าไงครับ อู้ Baneling มาแล้วนะฮะ ฝั่งสีแดงเอาแตกยกฝูงครับ ไม่รอดนะฮะ เหลือแต่ ยานขนส่งสองลำนะฮะ ยานพยาบาลสองลำนี้ อ่า แล้วตรงนี้ฝั่งสีฟ้า เอ้ย สีน้ำเงิน โอ้ บวกสอง damage ของ Mech นะฮะ แต่ว่าบวกสามทหาร เอ้ย บวกสาม damage กับเกราะทหารก็กำลังมานะฮะ ทหารราบกำลังจะขึ้นบวกสาม tier สามว่าแต่ เออรู้สึกว่า interface ตรงนี้มันกดดูไม่ได้นะเนี่ย <laughs> ว่าใครอัปเกรดถึงไหนนะ แต่จริงๆมันกดดูอัปเกรดอย่างนี้ได้ อ่า นี่ไง โอเคแล้วตรงนี้ฝั่งสีฟ้ากำลังขึ้นอัปเกรดบวกสองนะฮะบวกสอง missile บวกหนึ่ง melee แล้วก็บวกหนึ่งเอ้ยบวกสองเกราะภาคพื้นดินนะครับ แล้วเขา ping อะไรครับเนี่ยอ๋อ ping บอกเพื่อนแล้วว่ายังไงครับอะไรครับเนี่ยทำอะไรกัน <laughs> ไม่ทราบแต่ที่แน่ๆมาแล้วนะฮะ Mothership นะครับผมยานแม่ของ Protoss นะฮะ skin อีฮันรีมดูดุดันมากนะครับแต่ตรงนี้ฝั่งสีอะไรครับฝั่งสีน้ำเงินเข้ามาอือหือเจอชมพูอย่างหนาแน่นนะฮะสู้ไม่ได้สิครับต้องถอยขึ้นไปด้านบนฮะจังหวะนี้ Phoenix ยกยกอะไรขึ้นมาครับ Marauder โอเคตรงนี้อ้าฝั่งสีชมพูกด skill ล่องหนหมู่ของยานแม่นะฮะอ่าจังหวะนี้ว่าไงครับปะทะกันแล้วนะฮะอย่างดุเดือดนะครับและในขณะเดียวกันมีฝั่งสีแดงไหลเข้ามาณจุดนี้นะครับมา drop ที่ base base เท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันฮะรู้แต่ว่าฝั่งสีฟ้าเนี่ยโอ้โหขยายเพิ่มอีกสอง base คนนี้อื้อหือตรงนี้มี Hydra เข้ามายิงตามเก็บงานด้วยนะฮะในขณะเดียวกันชมพูกับน้ำเงินก็ใส่กันอย่างยับเลยนะฮะฝั่งสีน้ำเงินไปไหนหมดครับกองทัพกำลังผลิตมาอยู่นะฮะจังหวะนี้แล้วในขณะเดียวกันว่าไงครับฝั่งสีแดงเอาเหมือนเอาเงินมาละลายเล่นนะครับกองทัพไม่เหลืออีกแล้วนะฮะต้องดึงยานขนส่งกลับบ้านไปก่อนนะฮะตรงนี้ carrier มาสองลำอู้มี Warp Prism มาด้วยนะฮะทำ kiting เอาบึ้มไปแล้วโอ้โหกำลังจะชื่นชมเลยโอเคกลางเลยครับกลางแล้วเรียกอะไรลงมาครับ Zealot นะฮะ Zealot โอเคมีอัปเกรดชาร์จแล้วด้วยนะฮะแล้วตรงนี้อ่านี่เป็น skill ใหม่ของ Hydralisk นะฮะชื่อว่า Luge นะฮะแปลว่าพุ่งนะอืมแล้วก็เพิ่มระยะยิงให้กับ Lurker ด้วยแล้วในขณะเดียวกันโอ้โหตอนนี้อย่างเดือดเลยครับชมพูกับฝั่งสีฟ้านะน้ำเงินกับแดงนี่จะแก้ทางยังไงนะครับเนี่ยจังหวะนี้ก็คงจะต้องยันไปก่อนนะจังหวะนี้แล้วประเด็นคือฝั่งสีน้ำเงินเนี่ยไม่มี detector นะต้องอาศัยการสแกนเอานะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะให้เพื่อนสแกนช่วยก็ได้นะครับแต่ว่าที่แน่ๆนะครับตรงนี้ฝั่งสีฟ้าโอ้โห Lurker มุดดินกันไว้เลยนะ Marauder เข้ามาเนี่ยผมว่าแตกยกฝูงแน่นอนฮะส่วน base นี้จะเหลือรอดไหมไม่ทราบแต่ยานแม่บึ้มไปแล้วนะครับผมโอ้โหไม่รอดนะตอนนี้ฝั่งสีชมพูต้องถอยกลับแล้วครับคุณไม่ใช้ skill recall เหรอครับมันดูจะปลอดภัยกว่านะโอเค Colossus มาเติมอ่ะตรงนี้ไว้ครับ warp Zealot ลงมาเพิ่มเติมนะและในขณะเดียวกันฝั่งสีฟ้าก็ยังไม่ถอยนะฮะแต่ว่าคุมพื้นที่หน้าบ้านไว้ก่อนนะโอ้โหเกมนี้แบ่งรับแบ่งสู้เดี่ยวรุกเดี่ยวรับถือว่าดีมากนะที่ทีมงานฝั่งบนเนี่ยสีแดงสีน้ำเงินเนี่ยสามารถกันบ้านไว้ได้นะครับหลังจากที่โดนโจมตี <laughs> อย่างหนักหน่วงนะแต่ว่าฝั่งสีชมพูนี่ข้อเสียเปรียบอย่างหนึ่งที่เขาไปโจมตีเมื่อกี้นี่คือจำนวน unit น้อยไปนะตรงนี้ว่ายังไงครับเสียบเข้าไปเลยนะครับ base สามต้องยกหนีนะฮะแล้วตรงนี้เอาบนหน้าผามี Siege Tank กันไว้อยู่ไม่รอดนะครับ Orbital Command บึ้มไปแล้วนะโอ้โหแล้ว Siege Tank ระยะยิงมันถึงไหนถึงนี่เลยนะเนี่ยไกลจัดนะฮะและตรงนี้ในขณะเดียวกันฝั่งสีชมพูก็เข้าแจมแล้วนะฮะโจมตีกันอีกรอบนะครับจังหวะนี้ผมว่าอาจจะต้องใช้ Stalker เยอะหน่อยนะเฮ้ย Stalker เอาไม่มี skill blink ด้วยนะเนี่ย อ่าแล้วตอนนี้อ่าสร้าง Dark Shrine ขึ้นมานะ จะเปิด tech ไปหา Dark Templar แล้วนะ ฝั่งสีชมพูนะครับ แล้วตอนนี้ฝั่งสีแดงเล่น Ghost Academy นะ ว้าว Ghost Academy อาจจะเอามาเล่นลงนิวเคลียร์ก็ได้นะ อันนี้ก็ไม่ทราบ แต่ที่แน่ๆฝั่งสีชมพูเล่น Archon นะ เดี๋ยวนะ Archon อย่างนี้ เอ้ยเขามี Templar Archive โอ้นี่ไง ชัดเจนนะ อ่า มาแล้วนะครับ กี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวนะ โอเค แล้วตรงนี้ สีฟ้าก็ยังอยู่นะฮะ Hydra Lurker อย่างหนักหน่วง บุกเข้ามาแล้ว ยังไงครับ เข้าประชิดเลย แล้วก็กดมุดดินโจมตี ผมว่าฝั่งสีแดงนี่แตกหมดเลยนะเนี่ย ถ้า Lurker มุดดินตอนเนี้ย เรียบร้อยครับผม ไปแล้วนะครับ อือหือ สีแดง หายไปอย่างรวดเร็วนะ แล้วฝั่งสีแดงไงครับ ต้องยกฐานหนีแล้วครับ จังหวะนี้ไม่ไหวนะ เพราะฝั่งสีน้ำเงินก็ไปช่วยไม่ได้นะ สีน้ำเงินก็โดนเช่นกันนะครับผม จังหวะนี้ <coughs> ยานแม่มาอีกหนึ่งลำนะฮะ โอ้โห แล้วเอา Archon ส่งไปแท้งอย่างนี้นะ เรียบร้อยครับ ฝั่งสีแดงกดออกเกมไปแล้วนะ สีน้ำเงินก็ตามไปนะครับผม โอ้โห เป็นเกมประเภททีมที่ดุเดือดมากเลยนะ ในคลิปนี้นะครับ สรุปชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณ Pretty Fly ฝั่งสีชมพูนะฮะ และคุณ Chance Final ฝั่งสีฟ้านะครับผม อื้อหือ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ